ราศีมีนกับเจ้าราศีสิงห์เนี่ยก็ถือว่าเป็นราศีเกิดใหม่นะครับเขาเรียกว่าราศีแห่งการอวตารอวตาร <laughs> ก่อนที่จะเกิดใหม่มันต้องตุยก่อน <laughs> ก็หมายถึงว่าราศีมีนใช่ไหมครับอย่างเช่นราศีมีนเนี่ยก็มีพระราหูเนี่ยบีทามานานแล้วนะครับตอนพระราหูเข้าเนี่ยพระราหูเป็นเจ้าเรือนวินาศคำวินาศแปลตรงๆไปเลยนะครับก็คือความสูญเสียทั้งหลายนั่นเองที่เกิดกับเจ้าราศีมีน เกิดแบบลักษณะของพระราหูนั่นก็คือฉับพลันทันด่วนนะครับสูญเสียอะไรบ้างอาจารย์อะไรก็ได้ที่เรารู้สึกว่ารัก อะไรก็ก็ได้ที่เรารู้สึกว่าห่วงนะครับเอ่ออย่างเช่นเอ่อเอ่อเรียกว่าความรักนะครับเงินทองนะครับเอ่อสิ่งที่สร้างมามันเหมือนกับว่า เอ่อพังไปเลยก็ได้นะครับอันนี้อาจารย์พูดถึงผู้ที่มีพื้นชะตาที่กรอบอยู่แล้วนะที่พระราหูมันเป็นวินาศเดิมเป็นอริเดิมเป็นมรณะเดิมหรือจรเป็นกาลกินีนะครับก็ถือว่ามันผ่านช่วงเวลาที่ เอ่อย่ำแย่มาแล้วเรียกว่าพังมาแล้วนะ คล้ายๆสิ่งที่มันมันพังมาแล้วนะครับแล้วก็เราก็ต้องเริ่มเริ่มเกิดใหม่นะครับคล้ายๆหน่อที่มันขึ้นมาใหม่ เพราะฉะนั้นของชาวราศีมีนก็ถือว่าเป็นราศีที่เกิดใหม่เป็นราศีที่หนึ่งนะครับเพราะราหูบีทาไปแล้วนะครับแต่พระราหูเนี่ยเขาจะให้ความร้ายในเชิงของฉับพลันนะครับเหมือนคนที่สร้างธุรกิจมาอะไรเงี้ยล้มละลายไปแล้วก็มีนะครับอย่างเช่นโดนยึดบ้านโดนยึดนู่นนั่นนี่ไปนะครับทรัพย์สินที่มีนะครับก็เรียกว่าไม่มีต่ำกว่านี้แล้วนะครับก็ถือว่าต่อไปเนี้ยก็เป็นช่วงเวลาที่เราจะเกิดใหม่นะครับแล้วก็ถ้าเป็นเราเป็นชาวราศีมีนก็ต้องรอนานหรอกครับเดี๋ยวช่วงอย่างที่อาจารย์ว่าอาจารย์พยากรณ์ไปแล้วนะครับก็พฤษภาคมเป็นต้นไปก็เป็นราศีเขาเรียกว่าเป็นช่วงเวลาที่เรางอกหน่อใหม่เหมือนต้นไม้นะเริ่มงอกหน่อใหม่ในการสร้างเนื้อสร้างตัวนะครับแล้วก็ราศีสิงห์ นะครับก็โดนบีทามาด้วยพระเสาร์พระเสาร์เป็นชื่อรานารีอยู่แล้วเป็นเรียกบาปประเคราะห์ บาปประเคราะห์ใหญ่นะครับ ปังเข้าไปนะเพ่งเล็งมาสองปีในเรื่องของคู่ครองนะครับเรื่องความรักเนี้ยยังไม่มีหนักกว่านี้อีกแล้ว นี่คือต่ำสุดแล้วนะครับแล้วก็เหมือนชาวราศีสิงห์เนี่ยพระเสาร์ไปให้ผลในเรื่องของความรัก ความรักหรือความทุกข์ที่ส่วนมากในครอบครัวนะไปในครอบครัวเรื่องคนรักความรักแต่ก็เรื่องของหนี้สินครับรวมไปถึงเรื่องสุขภาพด้วยมันจะมีความแตกต่างกับ ของชาวราศีมีนที่สูญเสียและปังเดียวเลยนะครับแต่พระเสาร์ของราศีสิงห์เนี่ยค่อยๆค่อยๆคลืบคลานค่อยๆบี้ค่อยๆแบบบีบคั้นจนสุดท้ายแล้วโป๊ะโป๊ะอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็พระเสาร์เนี่ยมันมีลักษณะของอาจารย์อย่างที่อาจารย์ว่านะค่อยๆซึมซาบซึมซาบ สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ถือว่าพระเสาร์ก็จะจากจากจรไปแล้วอย่างที่อาจารย์ว่าตั้งแต่กลางปีนี้เป็นต้นไปนะครับเช่นเดียวกับชาว ราศีมีนเหมือนกันนะครับมันเหมือนกับว่าได้ผ่านจุดที่เราได้ตุยไปแล้วตุยไปแล้วหมายถึงว่า บางคน หนักหนาสถานการณ์มาแล้วจนมันเคยชิน <laughs> จนชินไปแล้วแล้วก็สิ่งที่ได้ได้รับการเจ็บช้ำน้ำใจหรือการสูญเสียเนี่ยมันถึงจุดต่ำสุดแล้ว ต่อไปแล้วก็มีช่วงเวลาที่เราจะเกิดใหม่แล้วก็สร้างสรรค์ครอบครัวใหม่สร้างสรรค์ชีวิตใหม่เดินทางหาชีวิตใหม่ไม่ว่าทางด้านการเงินการงานหรือความรักและรวมถึงสุขภาพด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ชาวราศีที่มีเกณฑ์ชะตาเกิดใหม่นะครับก็จะเป็นราศีมีนและราศีสิงห์ด้วยเหตุผลที่อาจารย์ว่านะครับขอให้ชาวราศีมีนราศีสิงห์โชคดีมีชัยนะครับคือปีหลังเนี่ยเป็นปีที่ดีแล้วนะครับสวัสดีครับ